ราศีมังกรให้กับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ฮะเรื่องแรกครับคือเรื่องของเงินนะครับ ช่วงสัปดาห์นี้ มีโอกาสที่จะมีเงินพิเศษหรือว่าพอจะคาดหวังเรื่องเงินได้นะฮะหรือทรัพย์สินสิ่งของนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆตั้งใจทำอะไร เป็นพิเศษนะครับในเรื่องรายรับนะฮะบางท่านอาจจะสมมติขายของหรือเป็นเซลล์นะฮะโอเคคาดหวังให้ คนเขาตอบรับนะครับเรื่องของงานหรืออนุมัติหรือสักอย่างของเรานะครับแสดงว่า อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับผลประโยชน์นะครับในช่วงสัปดาห์นี้มีลุ้นแล้วก็มีโอกาสสำเร็จสูงนะฮะแล้วก็เรื่องต่อมาครับเงินแปลกอย่างนะฮะเงินทองมันเหมือนผีหลอกนะฮะคือรู้ว่ามีนะฮะแต่ว่าบางทีหาไม่ค่อยเจอนะฮะคือเข้าปุ๊บออกปั๊บนะฮะมันมีดวงดาวศุกร์สัมพันธ์กับดาวเสาร์ดาวคู่นี้ ระวังเรื่องของมิจฉาชีพระวังเรื่องของรายจ่ายที่คาดไม่ถึงและระวังเรื่องของ รายจ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะครับอะไรก็ตามที่อยู่ๆมีเงินเข้าปุ๊บและมีเหตุให้ต้องใช้เงินใน ชั่วโมงหรือในวันสองวันถัดมานะครับมันแปลกๆอย่างหนึ่งตรงที่ เหมือนกับ รายจ่ายมันตามเกาะติดตาม รายรับนะฮะพอรับเข้าเราปุ๊บนะฮะรายจ่ายมันเข้าประตูตามมาเอาเงินของเราออกไปนะฮะอาจจะเป็นในรูปแบบของการซื้อของที่อยากได้ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าต้อง เสียเรื่อยเปื่อยนะครับ แต่ถ้าห่วงเรื่องของการเสียเรื่อยเปื่อยก็คือ ของใช้บางอย่างสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพัง หรือขโมยขโจรอ่าหรือว่าแบบถูกแฮ็กอะไรก็ตามนะครับโดนมิจฉาชีพนะครับต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะ จังหวะดาว มันมีรายรับที่เข้ามาถ้าเพื่อนๆ ตั้งใจเก็บนะครับยังเพิ่งรีบซื้ออย่าเพิ่งรีบ ใช้อ่าเงินจะเหลือนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารายจ่ายมันเกาะติดตามมาเราต้องปิดประตูให้ทันนะฮะ รับเลยรับเข้ามาเร็วรายจ่ายจะตามมาใช่ไหมปิดประตูเลยนะครับเรียกว่า มีสติดีๆในการที่ยังไม่ต้องซื้อของที่ ที่อยากได้นะฮะของจำเป็นก็ใช้ไป แต่ถ้าอยากได้โดยที่บางทีมันลดราคานะฮะเป็นเซลล์ครับบางทีมันเจอล่อตาล่อใจนะฮะเออเนี่ยต้องระวังนะครับ จะมีเหตุให้สัปดาห์นี้เจอของล่อตาล่อใจให้ซื้อให้หมุนให้ใช้เป็นพิเศษนะครับโอเคนะ ก็เลยแหละนะครับเป็นสัปดาห์ที่เงินโฟกัสเรื่องเงินได้ครับดูเรื่องของการงานครับช่วงนี้ดาวการงานนะฮะการโฟกัสในเรื่องของ งานมีเกณฑ์ ทำและสำเร็จอ่าหรือมีคนชื่นชมนะครับมันจะต้องแบ่งเรื่องนะฮะเพราะว่าบางทีเรารับงานหลายอย่าง ไม่ใช่ว่าทุกอย่างดีหมด งานที่เรารู้สึกสบายใจพอใจงานนั้นดี งานไหนที่เราไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะฮะ จะด้วยเหตุผลกลไหนก็ตาม เรื่องนั้นอันตรายครับในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะถูกตำหนิ หรือคนพูดไม่เข้าหูหรือทำอะไรให้เราแบบเดือดร้อนนะครับฉะนั้นงานที่เราสบายใจเออมันยิ่งเสริมเราเฉยเลย ส่วนงานที่เราไม่ค่อยชอบหรือทำให้เราลำบากใจ แล้วเราพยายามเต็มที่กลับมี จุด เสียหรือมีตำหนิหรือผิดพลาดหลุดตกหล่นเฉยเลยนะครับขนาดระวังแล้วนะฮะแปลว่าต้องระวังกว่าปกติ ในงานที่เราไม่ค่อยชอบหรืองานหรือหน้าที่ที่เราไม่ค่อยพอใจนะฮะนี่แหละ มันมาซ้ำเราเฉยเลยนะฮะ เรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้ป้องกันแล้วก็แก้ไขหรือหาคนมาช่วยดูแลแก้ปัญหา เพื่อเราจะได้ไม่ต้อง เดือดร้อนนะครับโอเคครับต่อมาครับ มันดวงเด่นเรื่องของความรักนะฮะ ระยะเนี้ย มีดวงมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันกับแฟนไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับคนที่รักนะครับเป็นพิเศษนะฮะ ก็บอกให้ฟังก่อนว่าเออถ้าช่วงนี้นะครับ มีเหตุปัจจัย ในเรื่องของ ความรักนะฮะหรือว่ามีเหตุอะไรที่ เราจะต้องคุยและทะเลาะเบาะแว้งกันต้องระวังนะครับเพราะว่าหนึ่งมันดีตรงที่มีกิจกรรมหรือช่วยเหลือกันและกันดีข้อสอง ไม่ใช่ว่า คำว่าดีคือทุกอย่าง perfect หมดฮะบางทีมีเหตุเรื่องของ งานหรือติดติดขัดขัดนะครับหรือทำอะไรแล้ว ทีวานให้แฟนช่วยแฟนช่วยได้บ้างหรือแฟนช่วยแล้วบ่นเออผมเลือกเขาว่าบ่นดีกว่า ระวังคำพูดคำจาฮะ บางทีคุยคุยดีๆแล้ว ชอบหักมุมชอบพูดก็เรียกชักใบให้เรือเสียนะระวังนิดนึงนะฮะเรื่องอื่นนะดีนะครับแต่ว่า วาจาหรือคำพูดการสนทนาระวังจะสร้างเรื่องระหว่างกันนะครับแล้วก็สุดท้ายครับดวงระวังเรื่องของงานเร่งด่วนนะฮะเพื่อนๆครับ งานเร่งด่วนฉับพลันนะฮะหรืออะไรที่ต้องแข่งกับเวลาจะมีเข้ามาฉะนั้นสิ่งใดที่ทำต้องระวังนะครับเรื่องของการทำไม่ทัน หรือแข่งกับเวลา พยายามวางแผนอะไรควรทำก่อนหลังหรืองานเร่งด่วนเอามาทำในช่วงแรกๆให้สำเร็จให้ไวนะครับเนี่ยฮะคือทางแก้ทางออกนะครับโอเคนะครับนี่เรื่องราวของ ชาวราศี มังกรนะครับในช่วงขวบเดือนนี้ฮะกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษ สิบสาม ถึง สิบเก้า นะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ